ฉันมาปะปะปายา
สวัสดีค่ะ ต้องบอกเลยว่าหนังหน้าโรงวันนี้เรามีชื่อช่วงด้วย นั่นก็คือช่วงป้ายยา
อ่า
วันนี้เราจะมา react เพลงลูกทุ่งกัน นานๆมาทีนะ
เซอร์ไพรส์นะเนี่ย นอกจากชิงช้าสวรรค์แล้วนอกนี้เราไม่แบบ react ลูกเพลงลูกทุ่งเลย
ใช่เราทิ้งคุณผู้ชมฝั่งลูกทุ่งไว้นานมากแล้ว แต่วันนี้นะคะเป็นช่วงแบบว่าใกล้เทศกาลวันสิ้นปีเนาะเราก็มีแบบว่าผลงานเพลงดีๆ จาก GMM Grammy Gold มาป้ายยา แต่ว่ามีเซอร์ไพรส์ด้วย
เฮ้ย
ไม่ได้มาแค่หนึ่ง
อุ๊ย
เขามีคนที่ featuring มาด้วย
ว้าว
ซึ่งคนนี้เป็นคนที่พวกเรารู้จักเป็นอย่างดี
หรอ
ใช่กับเพลงนี้เลยค่ะ ป้ายยามีนตราอินทิรา
ว้าว
ดังในโซเชียลสุด
ใช่ไหม
ดังในโซเชียลสุด
เหมือนฉันเห็นคนแบบว่าคอมเมนต์ว่า MV เนี้ยสวยทุกช็อต
ว้าว
ว้าย
สวยทุกวินาที
รถ
ที่สำคัญมีความหล่อด้วย
อุ้ย
แต่มาดูกันว่าใครจะ
ใครกันนะ
มาดูกันว่าใครจะหล่อหลายๆ คนเห็นปกอะรู้แล้ว แต่เนี้ยสามคนเนี้ยไม่รู้ แต่ฉันน่ะรู้แล้ว
เออ
เดี๋ยวมาดูกันว่าใครหล่อไปดูกันค่ะ GMM Grammy
40 ปี
โอ้ เลิศ
สวย สีดีนะ
สวยมาก
อ่ะ
สีดีนะ
เออ
ว้าว สวยนะ
ใครจะสู้แม่
เฮ้ยดนตรีตรงนี้เลิศ
โอ้สีดีมากเลยอ่ะ
อ่ะ
แม่มา
ขอเวลาปะไปอย่าสัก3 นาที
ว้าว
อยากมีรักดีๆก็เริ่มเลย เปิด
ว้าว
ตรงของมัน
ชุดนี้เลิศ
จังหวะนี้คนดีเธอพร้อมหรือยัง
โอ้ยั่วมากแม่
จะดูแลห่วงใยไม่นอกใจ
มาคือแบบตัด
ไม่เชื่อใช่ไหมไม่ลองก็ไม่รู้งานดีมีโปรโมชั่น
อันนี้คือสายรุ้ง
มีแค่เธอคนเดียว ไม่เที่ยวไม่เลี้ยวไม่ใครให้เป็นที่หนึ่งในหัวใจโปรดจงรู้ไว้ชัดเจนไม่มีปิดบังฉันแค่ปะปะปายาเก็บไว้พิจารณารับรองไม่เสียเวลาสัญญาด้วยใจป้ายยาขั้นตอนต่อไปไม่มีอะไรมากม แค่เธอไม่ดื้อดีเอง
สตริงกับลูกทุ่ง
เกือบจำไดมอนด์ไม่ได้
มิติใหม่มาก
น้องดูโตแล้วแบบ inner แบบ
เท่เหรอ
inner เท่มาก
ฉันชอบนะ ฉันชอบนะ ฉันอึ้งนะ ฉันชอบนะที่แบบน้องมาปรากฏ
ฉันชอบไดมอนด์ลุคนี้
มาแรปนะ มาแรปนะ เออ ฉันชอบนะ ที่แบบมาปรากฏตัวในแบบ GMM Grammy Gold อ่ะ
ทำยังไงกันดีคำสวยกระแทกตาอู้ก็โดนฮุกซ้ายฮุกขวาแต่ผมไม่เจ็บหรอกนะพี่น่ารักจังอะพี่จ้าโอ้จะเป็นคนมองได้น่ารักขนาดนี้ยังไม่มีแฟนใช่ไหม พี่คงรู้ใช่ไหม
เขิน
ผมแล้วระวังพี่เองแต่จะรู้ได้ยังไงว่าผมไม่ดื้อยาโดนมาจนเข็ด
น้องดื้อยา
กลัวทำเธอเจ็บ หัวใจผมแข็งเหมือนกับเหล็ก ตอนเนี้ยผมอายุ 17 แต่ความคิดผมไม่เด็กต้องทำยังไงดีตัวจริงเธอสวยยิ่งกว่ารูปใน IG เป็นตาสวย
แล้วแรปเนี่ยเนื้อน้องแต่งเองนะ
เมื่อไหร่
เออ
ป้ายยาแรงตัวเธอติดใจ หน้าตาดีจะเป็นคน
เฮ้ยเราคู่กันอ่ะ
เป็นที่รักได้ไหมล่ะ
โกหก
ผมไม่ได้โกหก
ตลก
แต่ผมไม่ตลก
ยาแค่ไหนพี่รับผิดชอบไหว จะดูแลห่วงใยไม่นอกใจไม่ว่าวันไหนไม่เชื่อใช่ไหม
เวอร์มาก
ไม่ลองก็ไม่รู้ งานดีมีโปรโมชั่นฉันมาปะปะปะยาความรักดีๆเพราะมีแค่เธอคนเดียว
ร้องได้แล้วเหรอ
ไม่เที่ยวไม่เลี้ยวมองใคร ให้เป็นที่หนึ่งในหัวใจ โปรดจงรู้ไว้ชัดเจน ไม่มีปิดบังฉันแค่ปะปะปะยา เก็บเอาไว้พิจารณา รับรอง
โอ้
สัญญาด้วยใจไปยาขั้นตอนต่อไปไม่มีอะไรมากมา
เออ เขินเด็กอ่ะ
ยแค่เธอไม่ดื้อ
สวย
ฉันแค่ปะปะ
ไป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 และไปไปไป
โปรโมชั่น
ไป
ฉันแค่ปะปะปะยา เชื่อพี่อย่าดื้อดีเอง
ชอบอ่ะ
เป็นไร
ฉันมา
ไป
ความรักดีๆเพราะมีแค่เธอคนเดียว ไม่เจอไม่เลี้ยวมอง
แม่สวย
ให้เป็นที่หนึ่งในหัวใจ
แรงอ่ะร้องได้เลย
ไม่มีปิดบัง
เป็นไงล่ะป้ายยาปะล่ะ
ไม่เจอแป๊บเดียวทำไมไดมอนด์มันโตขนาดนี้เติ้ลไม่เราคือพอมาอยู่กับพี่มีนตาก็คือ
คือสู้ได้
สวยหล่อ
สวยหล่อสู้กันได้เลย
สรุปใครป้ายยาใคร
นั่นน่ะสิ
โดนใครตก โดนใครป้ายยา
โดนทั้งมีนตราทั้งไดมอนด์เลยป้ายยา
ฉันตอนแรกเห็นมีนตราแล้วก็อุ๊
เออว้าว
สวยใช่เหรอ
เออ
พอเห็นไดมอนด์แล้วอุ๊
หล่อ
หล่อเกินหล่อเวอร์ แต่ที่สำคัญคือ ฉันมาปะปะปะป้ายยา เพลงคือแบบ
ฉันมาปะปะป้ายยา ความรักดีๆเพราะมีแค่เธอคนเดียว ไม่เที่ยวไม่เลี้ยวมองใคร
ฉันคิดถึงการทำอะไรแบบนี้ของวงการเพลงไทยมาก เราสามารถที่จะแบบว่าเอาแบบว่าศิลปินเนาะฝั่งทางลูกทุ่งเนี้ยเพลงลูกทุ่งเนี้ยมาแบบแรปกับเพลงแบบว่าป๊อปสตริงอย่างเงี้ยได้ด้วย
แล้วด้วยน้ำเสียงของไดมอนด์อ่ะมีความเป็น R&B แล้วมันพอมันไปอยู่ในเพลงแบบว่าทุ่งลูกทุ่งอ่ะ มันมีความแบบว่าไหลลื่นไปด้วยกันได้อ่ะ
มันมีหางเสียงแบบไดมอนด์แล้วมันมีหางเสียงความเป็นลูกทุ่งด้วยนะ
อู้ก็โดนฮุกซ้ายฮุกขวาแต่ผมไม่เจ็บหรอกนะพี่น่ารักจังอะพี่จ้าโอ้จะเป็นคนมองได้น่ารักขนาดนี้ยังไม่มีแฟนใช่ไหม
กลิ่นอายมันได้กลิ่นอายเลย
และช่วงเปิดมีอยู่ท่อนหนึ่งที่มีนตราเอื้อนอ่ะ มันมีความแบบว่าเอื้อนแบบ อย่างเงี้ย
เอื้อนยังไงนะ มีนตราเอื้อนปรึ๊ดว่ะ
ลูกคอมีนตราเข้าใจปะ
เราไอ้นี่อยู่แล้วมีนตรา
แล้วพอดูอ่ะให้กลิ่นถึงอะไรรู้ป่ะมันมีความแบบความหลังให้กลิ่นถึงพี่เบิร์ด
เออจริง
ความ GMM เนาะความ GMM
มันมีความกลิ่นอายเหมือนพี่เบิร์ดร้องกับพี่จินตลา
เออมันมีความแบบมีความ collab ที่เราจำได้ มีความ collab ที่ GMM เขาจะชอบ collab แบบเนี้ยเขาจะ featuring อ่ะแบบเนี้ยซึ่งเป็น featuring ที่เรานึกไม่ถึงอ่ะเข้าใจปะแฟนจ้าฉันมาแล้วจ้าเข้าใจปะแบบมีกลิ่นอายอย่างนั้นจริงๆนะนี่ถือว่าเป็นการ collab ที่น่าจดจำอีกหนึ่ง collab เป็นการ
เซอร์ไพรส์เลย
ใช่เป็นการทำงานร่วมกัน featuring ร่วมกันที่น่าจดจำในปี 2023 ก่อนจบปีไป ปีใหม่ก่อนเลยเนี่ยคาราโอเกะที่บ้านใช่ปีใหม่ก่อนเลย
เต้นกันกระจายนะ
ปีใหม่เป็นแบบว่างานโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ
งานเลี้ยงออฟฟิศไง งานเลี้ยงออฟฟิศ
ช่วงเทศกาลปี
ใช่แต่งตัวแล้วก็มาเต้น
ใช่ใครที่เข้ามาดู react นี้ถ้ายังไม่มีเพลงที่จะเอาไปใช้นะ เพลงนี้นะเพลงป้ายยานะน่าสนใจนะก็ถือว่าเป็นแบบของขวัญปีใหม่จากทาง GMM Grammy นะ เหมาะกับชื่อเพลงที่มาฉันมาป้ายยาเพราะเอาจริงเพลงดี
เพลงดี
เพลงดีเพลงดีท่อนฮุกจำได้ง่ายฉันมาปะปะปะป้ายยา ความรักดีๆเพราะมีแค่เธอแค่คนไม่ได้
ไปฟังต้นฉบับเถอะ
ความรักดีๆเพราะมีแค่เธอคนเดียวไม่เที่ยวไม่เหลียวมองใครให้เป็นที่หนึ่งในหัวใจ โปรดจงรู้ไว้ชัดเจนไม่มีปิดบังนี่
อ่ะอีกนี่อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
ฉันมาปะปะปะป้ายยา ความรักดี
นี่อันนี้สิ
อยากเริ่มใหม่ นี่คือการฟังดู MV แค่รอบเดียวนะเดี๋ยวจะแสดงให้ดูว่าทางเนี้ยก็มีมีนตราเหมือนกัน
อันนี้มนตรา
มนตรา3 4ฉันมาปะปะปะป้ายยา ความรักดีๆเพราะมีแค่เธอคนเดียวไม่เที่ยวไม่เหลียวมองใครเห็นไหมล่ะต้องให้มีนตราร้อง
ฉันมาปะปะป้ายยา ความรักดีๆเพราะมีแค่เธอคนเดียว ไม่เที่ยวไม่เลี้ยวมองใคร
แต่ว่ามันมีท่อนหนึ่งที่ขับรถปึ้นๆ
เออ
อยากฟังว่าไดมอนด์ร้องว่ายังไงอยากร้องตามอ่ะ
ฟังอีกรอบหนึ่งเนาะ
ท่อนขับรถปึ้นๆอ่ะขอดูไดมอนด์อีกรอบหนึ่งได้ไหม
เพื่อความชัวร์
มาแล้ว
ขับรถบึ้นบึ้นจากกรุงเทพมา
บึ้นบึ้น
ทำยังไงกันดีต้องสวยกระแทกตา
เอ๊ะ
ก็โดนฮุกซ้ายฮุกขวาแต่ผมไม่เจ็บหรอกนะพี่น่ารักจังอะพี่ยาโอ้จะเป็นคนมองได้
โอ้แรปดีมาก
อุ้ย
น่ารักขนาดนี้ยังไม่มีแฟนใช่ไหม พี่
ไว้มันอินเตอร์มากเลยนะพอมา
โอ้
ใช่
เออใช่
ฟังอีกทีนึงอะ
โฮ
ใช่
มันเหมือนแบบ
โฮจะเป็นคนเมืองใด
มองได้
เตอปะ
เหมือนแบบไหนนะ
ลองงี้หรอ
โฮจะเป็นคนเมืองใดน่ารักอย่างนี้ไม่แฟนใช่ไหม
ไม่คือฉันกำลังจะคอมเมนต์เลยว่าน้องมาแบบอินเตอร์มีความเกาหลีเกาใจตัดภาพมาที่เพื่อนฉันช็อต feel เลยเมื่อกี้
ฉันลบภาพน้องออกหมด
บัลลังก์ของพี่มินตราคือสุดปัง
เออ
ชอบซีนไหนกันบ้างหมายถึงว่าชอบเซตไหนกันบ้าง
เซตนี้ละจ้ะเพราะมันคืองานกระเทย
เซตดอกไม้
เซตดอกไม้เท่านั้นแล้วชุดเข้านะ
อะ
เข้าแบบ
เราเซ็กซี่อะไรขนาดนั้น
ใช
เข้าใจ่ไหมว่าจริงๆอ่ะสีแดงเนี่ยมันแอบกลืนแต่ว่าเด่น
เด่น
outstanding ออกมาจากสีที่กลืนอยู่ทำได้ไง เข้าใจปะนั่นแหละค่ะก็ฝากติดตามรับชมเนาะ MV แล้วก็ผลงานเพลงในอนาคตต่างๆหรือว่าเพลงนี้ด้วยก็ได้นะคะของมินตาด้วยนะคะ Grammy Gold Official นะคะก็สามารถเข้าไปดูเพ่ลงนี้กันได้เลยนะคะเพลงป้ายยาของมีนตราอินทิราเนาะ
ใช search เลยป้ายยา
feat ใช่คำว่าป้ายยาจริงๆเจอเลยนะ
อืม
featuring ไดมอนด์นะคะณรกรนะ ใครที่อยาก เอาเพลงนี้ไปป้ายยาใครก็ส่งไปให้คนนั้นนะแล้วก็ติดตามผลงานเพลงในอนาคต
ใช่
ใช่
ของทั้งคุณมินตาด้วยแล้วของทั้งไดมอนด์ด้วยเนาะ
งานคุณภาพอยู่แล้ว
ใช่เดี๋ยวจะมีมาให้รับชมรับฟังอีกเรื่อยๆเลยนะคะแล้วก็ฝากติดตามหนังหน้าโรงด้วยถ้ามีแบบว่าเพลงลูกทุ่งจึ้งๆแบบนี้อีกเราก็จะมา react อีก
ใช่
ใช
ปก่ติเราก็แบบไม่ได้ react เพลงลูกทุ่งไง
ถูกต้อง
นี่ก็ถือว่าเป็นเปิดประสบการณ์ใหม่ของหนังหน้าโรงด้วยเช่นกันนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด
ไลค์
กด
แชร์
กด
Subscribe
และสำคัญที่สุดอย่าลืมกด
กระดิ
สำห่รับวันนี้สวัสดีค่ะ
ง สวัสดีค่ะ